13 พฤศจิกายนเวลา 9 นาฬิกาที่โรงเรียนบ้านหนองจอก ตำบลหนองพันจันทร์ อำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรี นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยนางบุญยิ่ง นิติกาญจนา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขต 2 ประธานคณะกรรมาธิการการคุ้มครองผู้บริโภค นายชาคริต กรปัญญากุล เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี นายสัญญา ธีระเขมกุล ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี นายนิธิวัฒน์ สิริจัญญาพงศ์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีเขตอำเภอบ้านคา ร่วมโครงการปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ และหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดราชบุรี โดยมีนายเกียรติศักดิ์ ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี นายอำเภอบ้านคา ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนในพื้นที่ร่วมกิจกรรม ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีมาออกบูธกิจกรรม เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการติดต่อราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกับหน่วยงานต่างๆ รวมถึงกิจกรรมแพทย์แผนไทยสัญจรของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี สมุนไพรพอกตา ซึ่งมีสรรพคุณช่วยคลายความเมื่อยล้าของดวงตา ลดอาการปวดศีรษะและไมเกรน มาให้บริการกับประชาชน รวมถึงกิจกรรมทายปัญหาและรับของรางวัลจากทางบูธองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ซึ่งมีประชาชนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก